สวัสดีค่ะท่านผอ.ในสัปดาห์นี้นะคะครูเดียอนุญาตนะคะ ขอ present สัปดาห์ที่ 8 และสัปดาห์ที่ 9 เรื่องมารยาทอาเซียนนะคะ เรื่องมารยาทนะคะ จะมีการสวัสดี การขอบคุณ การขอโทษนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้กับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปการสอนนะคะ สอนเรื่องขอบคุณนะคะ สอนเรื่องการขอโทษนะคะ และก็กล่าวคำต่างๆนะคะ และก็มีวิชาต่างๆนะคะ ในการที่จะเรียนในสัปดาห์ที่ 8 ด้วยนะคะ ในสัปดาห์ที่ 8 นั้นนะคะ จะมีการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ คณิตศาสตร์ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็ สติปัญญานะคะ หรือตัวเด็กนะคะ มีคลิปสอนให้นะคะ แล้วก็นะคะ จากที่มีคลิปสอนแล้วนะคะ ในวิชาต่างๆนะคะ ก็จะมีผลงานนะคะ มีผลงานของเด็กๆนะคะ ที่ส่งมาในไลน์ให้คุณครูเดียตรวจนะคะ ท่านผอ.นะคะ จะมีผลงานในด้านหลายๆด้านนะคะ แล้วก็จะมีการทดลองด้วยนะคะ ครูเดียพาทดลองด้วยค่ะ พาทดลองสองอย่างนะคะ ก็คือการทดลองในการปั้นดินน้ำมัน นะคะ ปั้นดินน้ำมันโดยการออกแบบเรือนะคะ และก็เป็นการทดลองพับดอกไม้นะคะ ในการลอยน้ำนะคะ มีคลิปนะคะ มีคลิปวิดีโอเพื่อสอน แล้วก็อธิบายขั้นตอนในการทำต่างๆนะคะ คุณครูเดียนะคะ จะเตรียมการทดลองให้เด็กๆนะคะ โดยการทดลองทั้งสองอย่างนี้นะคะ คุณครูเดียนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ไว้ล่วงหน้าก่อน 1 วันนะคะ ที่เด็กๆจะต้องนำมาทำการทดลองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำมันนะคะ หรือไม่ก็กระดาษสีนะคะ เพื่อเราจะมาทำการทดลองนะคะ และทีนี้ครูเดียก็จะลงคลิปให้นะคะ โดยการที่ให้เด็กๆนะคะทำการทดลองนะคะ โดยการเตรียมของนะคะ แล้วก็บอกวัสดุอุปกรณ์ของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเตรียมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีดินน้ำมัน มีอ่างล้างมือ มีผ้านะคะ มีกระดาษ มีสี นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีนิทานให้เด็กๆด้วยนะคะ นิทานนะคะ ไม่ใช่เล่าอย่างเดียวนะคะ ท่านผอ.คุณครูเดียทำให้ทำงานศิลปะด้วยนะคะ โดยการที่ฟังจากนิทานที่ครูเดียเล่านะคะ แล้วก็นำตัวละครที่เด็กๆเห็นนะคะ ไปวาดเป็นวิชาศิลปะ แล้วก็ ลงมือวาดนะคะ ส่งคุณครูนะคะ ในผลงานของเด็กๆนะคะ ก็ สวยงามนะคะ เพราะว่าในนิทานนี้นะคะครูเดียจะไม่ได้ลงใน Google Classroom นะคะครูเดียลงที่ LINE อย่างเดียวนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ฟังนิทานนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะทำงานศิลปะที่ครูเดียมอบหมายให้ได้นะคะ ในหนังสือนิทานเล่มนี้นะคะ จะเป็นหนังสือนิทานที่เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะทำผลงานมาส่งนะคะ โดยการวาดรูปมาส่งได้นะคะ นะคะ ท่านผอ.การวาดของเด็กๆนะคะ ก็มาจากการที่เด็กๆนะคะ ได้ดูจากนิทาน ในสัปดาห์ที่ 9 นะคะ เป็นหน่วยของอาเซียนนะคะ คุณครูเดียก็ได้สอนเกี่ยวกับสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติของแต่ละประเทศนะคะ ทั้ง 10 ประเทศนะคะ แล้วก็มีคลิปนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติ เกี่ยวกับเมืองหลวงนะคะ เกี่ยวกับชื่อประเทศของแต่ละประเทศ ทั้ง 10 ประเทศเลยนะคะ และก็มีการทักทายนะคะ มีคำทักทายของแต่ละประเทศด้วยนะคะ โดยครูเดียจะลงคลิปวิดีโอเพลงนะคะ เกี่ยวกับการทักทายนะคะ การทักทายของแต่ละประเทศนั้นนะคะ จะมีการทักทายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่นะคะมีเพลงนะคะ เพลงคำทักทายนะคะ ครูเดียก็จะพูดแล้วก็จะลิงก์นะคะ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเพลงนะคะ เพลงของอาเซียนนะคะ การทักทายของอาเซียนลงไป และทีนี้ก็มีนะคะผลงานของเด็กๆนะคะ ที่คุณครูเดียสั่งเป็นวิชาศิลปะนะคะ ให้วาดภาพของธงชาตินะคะ ธงชาติในสมาชิกอาเซียนนะคะ โดยเลือกเอานะคะ 3 ประเทศนะคะ แต่สิ่งสำคัญอย่าลืมประเทศไทยของตัวเองนะคะ เด็กๆก็ส่งผลงานมาให้ดูทุกคนเลยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ